ก็เลยวัยเป็นช่วงผู้เล่นแล้วนะเป็นโค้ชนะครับจริงๆคนที่ทำงานหนักจริงคือน้องๆนักฟุตบอล
ค่ะ
รางวัลที่พี่โก้ได้ก็จริงๆมาจากผลงานของน้องๆทุกคนพี่โก้เป็นคนคอยอยู่รอบข้างเฉยๆนะครับแต่ก็ขอบคุณนะครับที่โหวตให้พี่โก้
ค่ะ
นะครับก็คิดว่าเป็นกำลังใจในการทำหน้าที่ต่อไปเพราะว่ายังมีอีกหลายทัวร์นาเมนต์ที่เรานั่นอยู่นะครับ
ค่ะโอ้หลายคนบอกว่าจริงๆกระแสฟุตบอลไทยคือเป็นแบบว่าฟื้นขึ้นมาได้พี่โก้
ก็ไม่หรอกครับก็ หลายปัจจัยนะครับนายกสมาคมท่านก็ดูแลดีแล้วก็สตาฟทีมงานทุกคนก็เต็มที่แล้วก็น้องๆนักกีฬาทุกคนก็มีวินัย
ค่ะ
แล้วก็แฟนบอลก็ไม่ทอดทิ้งก็กลับมาเชียร์กลับมาชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อ่ะฝากแล้วกันเนาะถึงแบบว่าแฟนๆให้ติดตามที่เราเลย
คือตอนนี้เนี่ยศรัทธาแฟนบอลกลับมาเยอะมากแล้วก็อยากให้ติดตามทุกชุดนะเพราะว่าเดี๋ยว เดือนปลายเดือนนี้นะครับก็มีพรีโอลิมปิกนะรอบคัดเลือกนะวันที่ 27 29 31 ซึ่งเราจะต้องเจอฟิลิปปินส์กัมพูชาแล้วก็เกาหลีเหนือแล้วก็อย่าลืมไปเชียร์เวียดนามชนะต่างๆ
อ่ะมาสโก้บ้างเนาะ โอเคนะคะ